48ผ่านเป้า49มันหมาย
ประเพณีสงกรานต์ถือเป็นประเพณีเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่ยึดถือมาแต่โบราณ ชาวไทยนิยมไปทำบุญตักบาตรรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ผู้เคารพนับถือและพระเถระผู้ใหญ่ตามประเพณีอันดีงามของไทย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ชาวพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนพะเยาทั้ง9อำเภอได้ร่วมกันจัดกิจกรรม รดน้ำดำหัว ผู้บังคับบัญชา ได้จัดกิจกรรมขึ้นในวันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2557 ณ ที่บ้านพักพัฒนาการจังหวัดพะเยา
กายมาไกล มืดแลปวดดำคน
ในภาคเช้าเวลาประมาณ 10 นาฬิกาทางท่านณัฐยพรศรีสุบรรณพัฒนาการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่ายและตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาชาวพัฒนาชุมชนได้เข้าแสดงความเคารพกตเวทีต่ออดีตพัฒนาการจังหวัดพะเยาที่เคยดำรงตำแหน่งในจังหวัดพะเยาจำนวน2ท่านณที่อำเภอดอกคำใต้ประกอบไปด้วย ท่านสมหมายสุพิธรรม และท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ทางท่านพนักงานจังหวัดและทีมงานได้เข้าร่วมรดน้ำขอพรเนื่องในวันปีใหม่เมืองหรือวันสงกรานต์ของชาวเหนือล้านนาณที่อำเภอดอกคำใต้
หมู่เฮาทุกคนโชคดีทั่วนาเธออยู่ดีที่ข้าอายุมันเตียงเต่า
หลังจากนั้นเวลาประมาณ 11 นาฬิกาณที่บ้านพักจวนบ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี ท่านพนักงานจังหวัดพะเยาพร้อมทีมงาน ได้เข้าร่วม แสดงความเคารพต่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีณที่บ้านพัก รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
ต่ำเคยย้ำตีในขอสุมาอาภัย พดไปเฮือเสียงถึงในบ่อในเวียงอภัยเฮือ
หลังจากนั้นเวลาประมาณ 11:30 น.ณ ที่บ้านพัก พัฒนาการจังหวัดพะเยา ชาวพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาจากทั้ง9อำเภอได้ร่วมกันจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยาท่านณัฐยพรศรีสุบรรณ
มั่งมู ขอเจ็บไปขอใครขอ
ณ ที่บ้านพัก พัฒนาการจังหวัดพะเยาเพื่อแสดงความสมัครสมานสามัคคีและเพื่อเป็นการแสดงออกในการแสดงความเคารพนับถือต่อผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้า นายยุทธภูมิ นามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน ขอเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนจังหวัดจากทั้ง 9 อำเภอ รวมทั้งขอเป็นตัวแทนของผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่ม ผู้นำเครือข่าย ภาคประชาชนของจังหวัดพะเยา ได้กล่าวเข้าสู่พิธีรดน้ำดำหัว ท่านพนักงานจังหวัดพะเยา ในดิถีปีใหม่เมืองล้านนาปีพุทธศักราช 2557 ในวันศุกร์ที่ 18 เมษายน 2557 ดังนี้ ประเพณีสงกรานต์หรือประเพณีปีใหม่เมือง ถือเป็นประเพณีที่เฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่ยึดถือมาตั้งแต่โบราณกาล ชาวไทยจะนิยมไปทำบุญตักบาตรรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ จากผู้บังคับบัญชา จากผู้ที่เคารพนับถือและจากพระเถระผู้ใหญ่ เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้สืบสถาพรต่อไป
บ่มีน้องไอโศกไอมองไอต้อง
การจัดกิจกรรมในวันมงคลนี้ เพื่อที่จะให้ชาวพัฒนาชุมชน และเครือข่ายพัฒนาชุมชน ได้แสดงความเคารพต่อท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยา และยังก่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะอีกด้วย รวมทั้งเพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอันเก่าแก่ จึงขอกล่าวเป็นภาษาพื้นเมืองล้านนา ดังนี้
บ่าวบ้านเหนือไปหาอีน้องสาว
วันนี้เป็นวันดีสิริอันประเสริฐ เป็นวันมังคละล้ำเลิศกว่าวันตั้งหลาย ระวิสังขารตีปีเก่าก็ได้ล่วงล้นพ้นไปแล้ว ปีใหม่แก้วพยวันก็ได้มาลู่ลอดจอดเถิง หมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็บ่ได้ละเสียยังฮีตบ่ได้ลีดเสียยังประเวณีเก่ากองเดิม จึงได้ร่วมกันตั้งอกตั้งใจเตียวดินมาหา บินเหินฟ้ามาจอด ดำน้ำหอดมาถึงด้วยความกตัญญูฮู้บุญคุณ ฮักษาฮีตเก่ากองเดิม ได้นำเอาน้ำสุกตะคันโท น้ำขมิ้นส้มป่อย พร้อมตังของบริวารทั้งหลาย มาสักการะบูชายังตัวท่านณัฐิยาพรศรีสุวรรณพัฒนาการจังหวัดพะเยาในวันนี้ แม่นว่าปีเก่าที่ผ่านมาหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สลั่งปั้งปาด เผลอไผลด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ได้ขึ้นที่ต่ำได้ย่ำที่สูงล่วงล้ำก้ำเกินด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งนั่นก็ดี ผู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็ขอให้ท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยา ท่านณัฐิยพรศรีสุบรรณได้อโหสิกรรม ยกโทษให้ผู้ข้าทั้งหลาย ได้หมดเสี้ยงโทษทั้งหลายเหล่านั้น ตั้งแต่บัดนี้ยามนี้
ยังไปแอวหาน้อง
ข้าพเจ้าจึงขอเป็นตัวแทนพี่น้องทั้งหลาย ได้มาชุมนุมกันในวันนี้ ขอพรจากท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยา เพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิต และการทำหน้าที่การงานให้รุ่งเรืองต่อไป
ว่าบ่าวคนนั้น แอวเตยน้องเปิ้นถ้าจะรวยเงินทองที่นา นักแก่